กัน 1J 2J แล้วก็ RB Jet ของ นิสสันนะครับ 1J 2J นี่จะเป็นของ Toyota นั่นแหละ นี่ก็ภาพรวมของ รถขวัญใจวัยรุ่นก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นการตกแต่งแล้วก็การทดสอบรถว่ามันเข้ากับวิธีขับของเราไหม ถ้าเราชอบแบบ เครื่องแน่นๆติดเท้าแตะเป็นพุ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปลองรถดูไงเพราะบางทีเขาจูนมาไม่เหมือนกันเขาเวลาจูนรถเนี่ย ไม่ใช่สักแต่จูนไงมันจะจูนใครก็จูนได้ใช่ไหมครับคือมีเครื่องมือครบเขาจูนให้เหมาะกับสภาพคนขับ วิธีขับ นั่นแหละคือวิธีหลักๆเนาะ อย่างรถคันที่เห็นที่ดูอยู่เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในรถยอดนิยมแหละครับนะก็ลองประเมินดู ว่ารถคันนี้เหมาะสมกับท่านขนาดไหน แหมเจ้ารถ